Okay, are you ready? While I'm in there, what we tell them on the ground, locking it just like that.
คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางการเงิน ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ
ก็ กราบสวัสดีเพื่อนด้วยนะวันนี้ก็อยู่กับผม เจสซี่สล็อตนะใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ผมด้วยแล้วกันเพื่อน วันนี้ก็อยู่ในช่วงเวลาโบนัสไทม์นะโบนัสไทม์ก็คือกลุ่มที่บอกเปอร์เซ็นต์การแตกง่ายแต่ดีของแต่ละเกมนะ แล้วก็มีเพื่อนพี่ๆน้องๆคอยแชร์เกมแตกกันเข้ามาหลากหลายเกมเลยใครที่สนใจเข้ากลุ่มโบนัสไทม์ก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยเพื่อน วันนี้ก็มาที่เกมน้ำเต้าปูปลานะเขาแจ้งโบนัสมาวันนี้ก็พกทุนมาเยอะหน่อยไม่เคยเล่นนะว่า มันจะแตกตามความจริงเขาหรือเปล่า ก็ ขอเริ่มที่ bet 4ก่อนแล้วกันเพื่อน bet 4สัก30หมุนไปเรื่อยๆไม่ต้องเปิดเทอร์โบ โอ้ยมาถึงก็เอาเลยเหรอ ดอกเดียวลูกอะไรวะร้องเพลงอะไรวะ เย็ดเมมไอ้วัวดอน สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องโอ้ยดอกนี้ยังไงโอ้โหและปลามาคูณ12เท่าไหร่14บาทและน้ำเต้ามา172บาทเพื่อนๆโอ้โห มาถึงก็เอาเลย198เอ้ย89บาท กำไรมา100กว่าบาทเลยเพื่อน100กว่าบาทเลยเพื่อนโอ้โห สุดติ่งจริง โอ้และอะไรมันขึ้นน่ะ โอ้โห กูงงไปหมดละไอ้เหี้ย ให้เธอเริ่มใหม่ อดีตเป็นไงปัจจุบันสำคัญกว่านะน้องๆ ก็ไม่มีอะไรพูดเยอะหรอกเพื่อน โอ้โหเหี้ย น้ำเต้าปูปลานะจ๊ะทุน500นะจ๊ะนะจ๊ะ นะจ๊ะพ่อ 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 พ่อนะเพื่อนไม่ใช่พ่อพ่ออุ้ยโอ้ยโอ้ยเมื่อกี้ปู เท่าไหร่ดอกนี้219บาทเพื่อนเอ้า กูเล่นอยู่เนี่ย เป็นสี่มาว่ะเป็นสี่มาว่ะเย็ดเคกำไรมา200กว่าบาทเลยเพื่อนมาต่อสวยงามเอเข้าหรือเปล่าสวยงามมาอีก โอ้โห อ่ะ ถ้าเกิดมันดีแล้วเราก็ขึ้นไป bet 5เลยเพื่อนแล้วก็ขออีกสัก30หมุนไปเลยขอสัก30หมุนไปเลยบ้า อ๋อ โอ้ my god โอ้ my god มาดีสวยงามคิวต่อหรือว่าโอ้โหคิวไม่เข้าน้องๆดอกนี้ไอ้เหี้ยคือแบบอะไรกับเนี้ย อะไรกับเนี้ย ร้องโอ้ my god กับเธอละลายโอ้ยและปลาดอกนี้13 บาทและน้ำเต้าปูปลาดอกนี้108 บาทแล้วก็กุ้งมาแล้วเปล่า โอ้โหกุ้งไม่มาช่องแรกของน้อง100อุ้ย1 2 3เนี่ย อดีตไป นะจ๊ะนะจ๊ะดูหน้าลอยนะจ๊ะนะจ๊ะ เพื่อนๆคนไหนที่สนใจเข้ากลุ่มบุญธรรมก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยเพื่อน ย้ำว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะเพื่อน ก็จะมีบอกเปอร์เซ็นต์การแตกง่ายแตกดีของแต่ละเกมนะแล้วก็มีเพื่อนพี่ๆน้องๆคอยแชร์ลงในกลุ่มด้วยว่าเกมไหนแตกนะแล้วก็ถามเพื่อนในกลุ่มได้ว่าเกมไหนแตกบ้างอะไรยังไงใครสนใจก็ลองทักไปถามมาดูนะลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยเพื่อน ก็ ไม่มีอะไรมากแค่อยากจะบอกทุกคนว่า รักนะจุ๊บจุ๊บ และเงียบแล้วก็มาหรือเปล่าโอ้โหไม่เข้านะจ๊ะ งั้นขอสัก30หมุนแล้วก็เปิดเทอร์โบไปน้องๆมาดิไปอือหืออือหืออือหือ โอ้โหน้ำเต้าดอกนี้36 บาทแล้วปะเอ้ยอะไรเนี่ย107 บาทเพื่อนๆ107 บาทนะเมื่อกี้ แล้วก็เงียบกันไปเลย แล้วก็เงียบกันไปอีกเลยโหล ไก่มาเลยยังไงเจต่อดอกนี้คิวมาหรือเปล่าช่องแรก เชี่ยกูว่ากูต้องปั่นเองแล้วละมั้งมันเงียบขนาดนี้ฮัลโหล เปลี่ยนเทอร์โบแล้วกูปั่นเองดีกว่ามาเมื่อไอ้เหี้ย โอ้โห อดีตเป็นไง โอ้ยดอกนี้กุ้ง90 บาทแล้วไงต่อปลามาต่อสวยงามมาก4 บาท ดอกนี้ปังๆเลยน้อง149เอ้ย46 บาทนะเพื่อน เพื่อนๆพี่ๆน้องๆคนไหนที่มีอายุต่ำกว่า18 ปีก็ ควรได้รับคำแนะนำเด้อ ก็ดูเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้นนะไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามไปเด็ดขาดน้องๆโอ้โหแล้วเลขยังสวยเมื่อกี้888เลยนะ ก็ อยากจะบอกทุกคนว่า ใครที่อยากให้ผมเล่นเกมอะไรทุนเท่าไหร่เบ็ดเท่าไหร่ก็ขอเข้ามาได้นะเพื่อน หรือใครที่สนใจเข้ากลุ่มมูลธรรม ก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยย้ำว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยเพื่อนลองทักไปถามเขาดู หรือเพื่อนๆคนไหนที่สมัครยูทมาใหม่และเติมเข้าไปประมาณ300เนี่ย ก็ ส่งสลิปมาว่าเติมว่า300แล้วก็ บอกว่าขอเข้ากลุ่มโบนัสไทม์หน่อยเดี๋ยวก็จะให้เข้ากลุ่มโบนัสไทม์ถาวรไปเลยเพื่อนๆก็จะมีเปอร์เซ็นต์การแตกของแต่ละเกมแล้วก็มีสูตรในการเล่นของแต่ละเกมด้วยเพื่อนนะ ของจริงอ่ะบอกเลยของจริงเลยOh my god Oh yeah Oh my god holy shit holy shit holy shit โอ้มาเลยมาเลย มาแล้วฟรีสปินจะเข้าหรือเปล่าดอกนี้ยังไง ไม่เข้านะจ๊ะ ไม่เข้านะจ๊ะดอกนี้ยังไงโอ้โหแล้วเงียบจริงๆดอกนี้มาแค่1ตัวโอ้โหอย่างนั้นกูก็ เปิดเทอร์โบแล้วก็ขอสัก50หมุนไป กูขึ้น bet ดีกว่า bet 5มันไม่ค่อย work มันเงียบจัดอ่ะขอสัก50หมุนไปเพื่อน อุ้ยโทษ bet 8ไป มีปังอ่ะถ้าเกิดเข้าทีก็มีปังน้องๆแล้วมาแล้วยังไงต่อเอจะเข้าหรือเปล่าโอ้โหไม่เข้านะน้องๆไอ้เหี้ยเกินปุยมุยหรือมาดิน้ำเต้าดอกนี้230 บาทแล้วกุ้งมาอีกสวยงามพระราม8ดอกนี้โอ้โหปังปังไปเลย ปังปังไปเลยดอกนี้ปังไม่ไหวเลยแม่250 บาทนะเพื่อน สองสปิล อ๋อมาดิได้อยู่ได้เรื่องอยู่สวยงามแล้วทำไมต่อกุ้งมาต่อ7 บาทแล้วน้ำเต้าปูปลามาหรือเปล่าดอกนี้172 บาท182 บาท ได้เรื่องเลยได้เรื่องเลยนะตอนนี้ก็กำไรมาประมาณ500แล้วเพราะทุนมาแค่500 บาทเพื่อนๆมาอีกกุ้งมาอีก100 กว่าบาทแล้วยังไงปลาต่อสวยงามโอ้โหและไก่ต้องเข้าให้ช่อง3ไก่ไม่เข้าช่อง3นะจ๊ะดอกนี้ ได้มา236 บาท ได้เรื่องอยู่แล้วโอ้โหผสมไปเลยผสมปนปวนกันไปเลยโอ้โหเป็นไงล่ะน้ำเต้าปูปลาเดี๋ยวเจอน้ำเต้าปูปูนะหยอกหยอกหยอก fucking those ยังไงโอ้โห ไอ้ยะเงียบเกินไปไหม ฮัลโหล เฮ้ยแล้วมันเงียบเกินปุยหรือเปล่า มันเงียบเกินไปแล้ว โอ้โหเกินไปไหม เฮ้ย อ่ะ ขอลองสัก10หมุนไปก่อนเพื่อนขอลองสัก10หมุนไป อดีตเป็นอะไร ปัจจุบันเป็นอะไร มาดิโอ้โห153 บาทตอนนี้โอ้โหเป็นไงล่ะเพื่อนๆเลย เป็นไงล่ะ168 บาทนะ เป็นไงได้เรื่องอยู่ได้เรื่องอยู่เลย โอ้ก็กำไรมานิดเดียวเองเพื่อนๆเอ้ย โอ้โหแล้วกูอยากรู้ว่าตัวไหนแพงสุดเนี่ย กูว่าไม่มีนะ กูว่าไม่มีเท่าไหร่นะ ไม่มีตัวแพงเลย ไหนดูปูดิปูเท่าไหร่3 ตัว 5 บาทไม่เป็นไรขอสัก3ที่หมุนไปเมื่อ3ที่หมุนไปต่อเลยอัตโนหมุนไปต่อเลยเมื่อไม่ได้หวั่นอยู่ละเคมาหรือเปล่า แล้วยังไงมาดีดอกนี้14 บาทแล้วยังไง ไม่มานะน้องๆ ก็ จะเข้าหรือเปล่าอีกตัวหนึ่งโอ้โหและน้ำเต้าเต็มตัว ดอกนี้แหละน้ำเต้าโอ้ย 1,300 บาทเพื่อนๆและกุ้งมาอีกน้องๆโอ้โหดอกนี้90 บาทนะจ๊ะ90 บาทนะจ๊ะ ยังไงยังไงยังไงโอ้โห ปูช่องสองไม่เข้าถ้าปูช่องสองเข้ามึงมีลุ้นอีก เป็นไงล่ะดอกนี้ก็เต้นไปเลยเต้นกันไปเลยเต้นกันไปเลยโยเยเอะเอออืมอ่ะอ่ะอ่ะเอออืมอืมอืมโยโยโย what's up what's up yo yo what's up man what's up man what's up man yo 400 กว่าบาทละ500แล้วยังไง6โอ้โห 1,400 บาท80 บาท โอ้โห my god เพื่อนๆเลยสุดติ่งกระดิ่งมาไปเลยอ๋อ โอ้โหตอนนี้ก็กำไรมา 2,500 กว่าบาทนะ2,500 กว่าบาทแล้วเคเข้าหรือเปล่าโอ้โหเคไม่เข้านะจ๊ะดอกนี้ไอ้เฮียแต่เมื่อกี้แม่งปังจริงๆ เพื่อนๆคนไหนที่อยากแตกง่ายแตกดีผมก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยเพื่อน จะมีบอกเปอร์เซ็นต์การแตกของแต่ละเกมนะแล้วก็ มันเป็นเวลาของมันนะเพื่อนแล้วก็มีเพื่อนพี่ๆน้องๆคอยแชร์เกมแตกกันเข้ามาหลากหลายเกมเลยใครสนใจเข้ากลุ่มนะครับก็128 บาทอีกแล้วยังไงต่อและยังไงต่อโอ้โหแล้วดอกนี้สุดปังไปเลยลูกพี่สุดปังไปเลยเป็นไงล่ะโอ้โห ดอกนี้ได้มาเท่าไหร่เหรอเฮ้ย ดอกนี้ได้มาเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะแล้วมาอีกไก่มาหรือเปล่า ฟรีอีกแล้วฟรีอีกแล้วจะเข้าให้หรือเปล่าแต่ไม่มีตัวต่อเลยดอกนี้ไอ้เหี้ยเกินปุยมุ้ยหรือเปล่า ไอ้เหี้ยโอ้โห my god อ่ะแล้วเมาส์กูไปอยู่นู้นได้ไงนะ ก็ไอ้เหี้ยเอ้ยเพื่อนๆคนไหนที่อยากให้ผมเล่นเกมอะไรทุนเท่าไหร่ก็ขอเข้ามาได้นะ น้องๆหนูๆคนไหนที่อายุต่ำกว่า18 ปีก็ควรได้รับคำแนะนำนะไม่แนะนำไม่เล่นหรือตามเป็นเด็ดขาดนะ ดูเพื่อความสนุกและน้ำเต้ามาอีกแล้ว101 บาทโอ้โห มาแล้วจ้ามาแล้วจ้าโอ้โห162 บาทนะเพื่อน สปิลล่า สวยงามมาต่อ กุ้งมาแล้วจ้า ไปเพิ่ม bet ไปเลยไป bet 10ไปเลยสัก30หมุนไปเลยเพื่อนมาเลยมาเลยมาดิมาดิมาดิ ยังไงยังไงดอกยังไง เอ้ยโยเปเอโอ โอ้โหแล้วยังไงแล้วยังไงต่อและยังไงต่อล่ะน้อง โอ้โห และกุ้งมาดอกนี้132 บาท เอ้ย35 บาทเลยเพื่อนๆโอ้แล้วดอกรวมๆเลยรวมเท่าไหร่328 บาทเพื่อนอะไร โอ้ my god ก็ได้กำไรมาพอสมควรเลยนะเพื่อนเอา เดี๋ยวผมว่าจะจบคลิปไปแล้วนะเพื่อน มาหน่อยดิมาหน่อยดิ3หมุนสุดท้ายยังไงมาดิโอ้โหไม่เข้าเลยอ่ะ หมุนสุดท้ายไปเลยหมุนสุดท้ายเลยดอกนี้288ยังไงต่อ มาดิมันไปเลยมันไปเลยเพื่อนมันไปเลยเยอะเอ๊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 ะ293 บาท อ่ะ1 2 3 4 5และ6และ7และ8และ9โอ้โหไม่เข้าเลยไม่เป็นไรก็ได้กำไรมา 2,900 บาทเพื่อนๆทุนมา500วันนี้แตกไม่ค่อยได้เท่าไหร่เลยเพราะไม่เคยเล่นนะเพื่อนน้ำเต้าปูปลาเนี่ย ก็เพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปผมก็กดไลค์กด Subscribe ผมด้วยละกันเพื่อน หรือใครที่สนใจเข้ากลุ่มวัฒนธรรมก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยเพื่อนย้ำว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้จริงๆ ก็จะมีเปอร์เซ็นต์การบอก จะมีเปอร์เซ็นต์การแตกของแต่ละเกมแล้วก็มีเพื่อนพี่น้องๆคอย แชร์เกมแตกกันเข้ามาหลากหลายเกมเลย ใครสนใจก็ลิงก์เข้าไปแล้วก็ลองทักถามมาดูเมื่อหรือใครที่เปิดยูทมาใหม่เติมมา300ก็จะได้เข้ากลุ่มวัฒนธรรมถาวรไปเลยเมื่อ ก็ขอตัวไปก่อนแล้วก็ กลับ น้ำเต้าปูปลาแต่กูก็เจอไก่ปูเป็ด ไปแล้ว